สวัสดีครับ วันนี้มาดูวิธีการนำเล่นแบบเทพๆนะครับ อันนี้เราจะเล่น กันแบบแค่ 4 เกมรู้เรื่องนะครับ ใช้ทุนประมาณ 8,000 บาทอันนี้เราเอาทุนแบบว่าได้เยอะหน่อยคือครั้งละ 500 นะครับ นี่ไม้แรกของเราแทงไปก็คือ player นะครับโอเค เกมแรกเราแพ้นะครับเราแพ้ไป 500 แล้วนะครับ ผมลงทุนแค่ 8,000 บาทนะครับ มาดูอีกทีว่า เกมต่อไปนะครับ เราจะแทงอะไร คือเรามีสูตรนะครับ เรามีสูตรหรือว่าวิธีการเล่นอีกแบบหนึ่งที่ หลายๆคนยังไม่รู้นะครับ บางคนก็รู้ บางคนก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะนำมา present หรือว่าเสนอให้กับ สมาชิกหรือว่าลูกค้าของเรา หรือว่าใครก็ตามที่ยังไม่ได้เป็นลูกค้าแล้วต้องการเป็น สมาชิกกับเรานะครับ ติดต่อเรามาได้ครั้งที่2นะครับ เราแทงที่ banker นะครับ แทงไปที่ 1,000 บาทนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราแพ้ไป 500 นะครับ คราวนี้เราก็ double ไปเป็น 1,000 นะครับ เราจะมียอดได้เสียกันอยู่ที่แค่ 4 เกมนะครับ เดี๋ยวรู้เรื่องนะครับ เดี๋ยวดูเรื่อง เดี๋ยวคอยดูกัน นะครับ banker เกมที่ 2 ของเรา เราแพ้อีกนะครับ2เกมละไม่เป็นไร ไม่ต้องไปสนใจตรงนั้นนะครับเราไม่ต้องสนใจตรงนั้น ต่อไปเราจะมาแทงอะไรกันดี ที่นี่ก็ double ไปอีกที นะครับ เมื่อกี้นี้เราเสียไปทั้งหมด 1,500 แล้ว ทีนี้เราจะมาแทง double ไปเป็น 2,000 นะครับ เป็น 2,000 ไม่ต้องไปสนใจ ว่าผลจะเป็นยังไงนะครับ รอดูแค่ 4 เกม เดี๋ยวคอยชมนะครับ เดี๋ยวคอยชม แค่ 4 เกมนี่รู้เรื่องนะครับ นี่เกมที่ 3เรามีวิธีการบอกหลายๆอย่างนะครับ เพื่อให้สมาชิกหรือว่าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ บอกเรา คือ เราวางทุนไว้อยู่แค่นี้เลยครับ วางทุนไว้แค่นี้เราสามารถทำกำไรได้จากมัน วันละเล็กน้อยนะครับอันนี้ของเรา2แต้มแล้วครับของเขา3แต้มนะครับมาดูกัน ของเราเข้า6กับ8หลังครับ ชนะแล้วเห็นไหมครับ พอชนะปุ๊บเนี่ยท่านมาดูที่ยอดเงินเห็นไหมครับ ผมลงทุน 8,000 บาท ตอนนี้มีกำไรมา 500 บาทละ นี่แค่เกมที่ 3 เองนะครับ ยังไม่ต้องถึงดีกาถึงเกมที่ 4 เดี๋ยวเรามาดูตอน เดี๋ยวเราจะเปิดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราจะมาดูกันว่า ผลจะออกมาเป็นยังไง ทีนี้เราก็ต้องมาเริ่มต้นที่ 500 เหมือนเดิม นะครับ 500 เหมือนเดิม ก็เราแทงไปที่ banker 500 บาท มาดูเกม ต่อไปกัน คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับ หากใครสนใจหรือว่า มีความคิดว่าเฮ้ยหาเงินไป ใช้วันละ500วันละพันวันละ1,500 2,000เนี่ยเราสามารถทำได้ บางคนอาจจะไม่ต้องลงทุนถึง 8,000 นะครับ บางคนอาจจะลงทุนแค่ 800 ก็ได้ 1,500 ก็ได้นะครับมันจะมีอยู่ ชนะอีกแล้วเห็นไหมครับชนะอีกแล้ว พอชนะปั๊บเนี่ยเกมต่อไปเราก็สตาร์ทที่500เหมือนเดิมครับคือชนะเราก็แทงไปเรื่อยนะครับแต่เราจะบอกนะครับว่าแทงอะไรคือเราจะนำท่านเล่นนะครับนำท่านเล่นแล้วท่านก็แทงตามเราไปอย่างเดียว ไม่ต้องไปวิตกกังวลนะครับถามว่ามีโอกาสเสียไหมมีโอกาสครับมีโอกาสเสีย คือ การเล่นเนี่ยมันอยู่ที่1สตินะครับ2ความมีระเบียบแล้วก็ การวางเป้าหมายที่แบบว่าไม่สูงมากเกินไปคือไม่ทำให้เราเครียดนะครับไม่ต้องให้ละไม่คือไม่ต้องมีความกดดันนะครับ ตอนนี้เราจะมาดูเกม นี้กันเราแทง500เหมือนเดิมนะครับโอเคไม่มีปัญหาครับของเขาป๊อก9ก็ไม่เป็นไร แค่เกมแรกที่เราเสียนะครับถ้า มองตามความเป็นจริงแล้วตอนนี้เราก็จะกำไรอยู่475 บาทแต่ก็ไม่เป็นไรครับเกมหน้าเราแทง 1,000 เลยนะครับ แค่ใช้4เกมเนี่ย4เกมเนี่ยมัน เราชนะแค่1เกมอะนะครับเราชนะแค่1เกมเรามีกำไรละ ไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วคุณก็ใช้ทุนเท่าเดิมไม่ต้องไปห่วงว่าจะต้องเพิ่มทุนเพิ่มเงินอะไรเอาอยู่แค่นั้นนะครับ แล้วก็แทง banker ต่อ 1,000 บาท นะครับเมื่อกี้เราเสียไปละ500ทีนี้เราก็ double แทงไปเลย มันจะมีส่วนต่างนิดหน่อยก็คงที่ค่าเปอร์เซ็นต์ของ โต๊ะนะครับที่เขากินไปนะครับนี่6แต้ม ทายเกมโอเคนี่ถือว่าเมื่อทายเกมนะครับเกมต่อไปเนี่ยเราก็จะแทง ที่เดิมก็คือแทง banker เหมือนเดิมไปก่อนนะครับ 1,000 บาทเหมือนเดิมเลย พนักงาน แค่ขี้ฟันแป๊บนึงครับ รอ โอเคนะครับมาเกมใหม่เริ่มแล้วก็วางเหมือนเดิมครับวางที่ banker 1,000 บาท คือวิธีการเล่นเนี่ยนะครับคือถ้าเราจะเล่นให้มันได้เงินจริงๆเนี่ยเราไม่ต้องไปวางเป้าให้มันสูงนะครับว่าจะต้องได้เงินหมื่น 20,000 30,000คือถ้าเล่นอย่างนั้นน่ะคือคุณต้องเป็นนักอาชีพแล้วล่ะแล้วก็ต้องไปนั่งเล่น จริงๆนะครับแต่อันนี้เราสามารถว่า เวลาว่างของเราเราก็มานั่งเล่นได้ นะเราวางเป้าไว้เลยครับ300 400 500แล้วก็หยุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับสามารถกระทำได้ ของเขาบอร์ดนะครับของเรา6แต้ม มาดูสิครับเห็นไหมครับเราชนะแล้วครับเราชนะบวกเข้าไป เห็นไหมครับตอนนี้ผมมี เงินอยู่ในบัญชีคือ 9,425 บาท ผมกำไรอยู่ 1,425 บาทนะครับเพราะผมลงทุนไปแค่ 8,000 เนี่ยครับเห็นไหมครับถ้าจริงๆถ้าใครพอใจแล้วเนี่ยกำไร1,000 กว่าบาทเนี่ยคุณก็พอใจได้แล้วครับ ก็ถือว่าได้ค่ากับข้าวได้ค่าใช้สอยประจำวันนี่ก็คุ้มนะครับคือไม่ต้องไปก้มหน้าก้มตาเล่นกับมันอยู่ตลอดเวลานะครับบาคาร่าเนี่ยถ้าเราดันเล่นอยู่กับมันตลอดเวลาเนี่ยสู้มันไม่ไหวแล้วครับ เราแค่ฉาบฉวยถ้าเล่นฉาบฉวยเนี่ยคุณจะมีโอกาสที่จะ ได้เงิน ไว้ใช้เนี่ยเรื่อยๆนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เอาเล็กเอาน้อยชนะอีกแล้ว ว้า โอเค banker win นะครับ มาดูต่อไปเราจะแทงอะไร ทีนี้เราก็มาแทง ที่ banker 1,000 บาท เมื่อกี้ที่เราแพ้นะครับ เราแพ้500นะครับ เมื่อกี้เราแพ้นะครับ เราแพ้500แล้วก็เราก็มาแทง double นะครับ เป็น 1,000 บาท ไปที่ banker มาดูกันว่าเราจะ ชนะได้ไหม ถ้าเราชนะเนี่ยเราก็มีกำไร ตอนนี้ทุนเราเหลืออยู่ 7,925 รวมกับที่แทงไปแล้วนะครับ แต่มาดูก่อนว่าเกมนี้จะเป็นยังไง เปิดเข้ามาของเขา7แต้ม โอ้ ของเรา9หลังครับ โอเค เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ สุดท้ายตอนนี้เราบวก เรากำไรเท่าไหร่ คำนวณได้เลย 1,800 ครับ 1,800 จริงๆจะเลิกตอนนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าเราจะขอนำไปอีกสักพักนึงนะครับ ให้ทุกคนได้ ดูว่า เอ้ย มันได้จริงนะ มันเห็นผลจริงนะ มันไม่ใช่การพูดแบบว่า แบบ แค่โชว์น้ำลายอ่ะ ไม่ใช่อ่ะ นี่ของจริงครับ นี่ของจริง มาดูกันได้ ถามว่าเรามีโอกาสเสียไหม มันมีโอกาสครับ แต่ว่าโอกาสเสียนะ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะ ผมว่าอยู่ที่ประมาณ 99% กับ 1% เองนะ อันนี้เอามองแบบรวมๆนะ ตีสัก 90 เอา 80 88% ก็ได้ 89% ก็ได้ อย่างนี้ละแต่เรามีสิทธิ์ชนะครับ ชนะสูง มาดูผลกันดีกว่า หาของเขาบอดนะครับ อ้าว ของเราแต้มเดียวก็ชนะอีก เห็นไหมครับ ตอนนี้ท่านดูได้เลยว่า เห็นไหมครับ เราเล่นกันแค่ไม่กี่นาที ตอนนี้กำไร 2,350 บาทแล้ว เห็นไหมครับ พอไหมครับ ถ้าท่านทำได้นะครับ วันละ 2,000 เนี่ย เดือนหนึ่ง 60,000 นะครับ ไม่ต้องไปทำงานทำการกันแล้วครับ เล่นได้สบายๆครับ เดี๋ยวผมจะเล่นเกมสุดท้ายนะครับ เกมสุดท้ายละ แล้วก็รอชมกันคลิปหน้า เพราะว่าแค่นี้ผมก็ว่าเรามีกำไรมากพอ นะครับ ดูเกมสุดท้ายว่าผลจะออกมายังไง นะครับ คลิปใครสนใจนะครับ ติดต่อเรามาได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปโลภนะครับ ท่านเอาแบบชัวร์ๆเนี่ยท่านมีโอกาสที่จะแบบ โอ้ใช้เงินสบายๆนะครับ ชนะครับในเมื่อชนะแล้วมาดูนะครับว่า ผมกำไรสุทธิที่เท่าไหร่นะครับ 2,850 บาทครับ โอเคเลยงั้นนะ วันนี้ผมจะขอนำแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ใครสนใจติดต่อเรามาได้ตลอดเวลานะครับ